ครับสวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมา ลองเมนูแปลกๆมั่งอันนี้ก็เป็นเห็ดหอมสดนะครับ
เห็ดหอมสดนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาทำอบซีอิ๊ว
อ๋อ
อบแห้งๆ
อ๋ออบ
อันนี้เป็นเมนู ขี้เหล้า <laughs> กับแก้ม
กับแก้ม
ก็คือทานเล่นได้ครับทานเล่นได้หรือบางคนก็กินกับข้าวได้นะครับ อันนี้ถ้าขึ้นไปแถวเชียงใหม่ลำปางอะไรก็จะเจอนะครับเพราะว่าเป็นเมนูที่ว่า คนนิยมทานครับอาหารเพื่อสุขภาพด้วยเป็นเจด้วยครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับผม เริ่มขั้นตอนแรกเราก็ต้องเอาเห็ดหอมไปตัดตีนออกก่อนนะครับ ตัดตีนก็คือตรงนี้นะครับ อันนี้คือมาสั้นอยู่แล้วเราก็เลยตัดออกเหลือสั้นแต่ปกติถ้าเราไปซื้อเยอะๆเนี่ยเป็นกิโลเนี่ยมันจะมายาวเราก็จะตัดออกแค่นิดเดียว
อืม
เดี๋ยวเราจะเอามาทอดนะครับ
แหม่เห็ดหอมมันอ้วน อวบน่ากินจัง
ครับมันน่ากินครับ แต่ถ้าดอกใหญ่มากๆมันบานมันก็ไม่อร่อยครับเอามาทำ พอเดี๋ยวเราจะทอด ต้องใช้น้ำมันร้อนนะครับ
น้ำมันพอประมาณนะครับ
ครับผมจริงๆแล้วมันให้ท่วมเลยก็ได้ครับแต่พอดีผมกลัวเดี๋ยวที่สำนักเขาจะบ่นว่าผมใช้น้ำมันเปลือง <laughs> จริงๆมันต้องท่วมเลยครับ
ใช่ใช่ครับช่วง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 นี้มามามาตรการโควิดระบาดนะครับต้อง
ครับ ใช้เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวโดนบ่น <laughs> นิดนึงนิดนึง ใจจริงๆก็อยากจะเทเยอะกว่านี้ครับแต่รู้สึกมันจะเหลือแค่นี้แล้วครับ
จะจะหมดแล้วอ่าจะหมดแล้วนะครับ
<laughs> มาเช้าไปซื้อผักมาก็ได้มานิดเดียวครับไม่ใช่ว่าเขาไม่ขายนะ
ไม่มีอื
ตังหมด <laughs> ตังหมด
ม ไม่ไม่มีสปอนเซอร์ใช่ไหมครับ
ครับไม่มีสปอนเซอร์ครับ
ใช่แล้วเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพอคลิปนี้ออกไปคอยดูนะครับพรุ่งนี้สปอนเซอร์เพียบ
<laughs> ช่วงช่วงนี้ยังแวะเวียนมาอยู่ครับจะมาอยู่ทีทีเพราะว่าช่วงนี้ยังตกงานว่างงานอยู่ครับ
อ๋อตกงานโอ้น่าสงสารเนี่ยเลยครับเนี่ยแอด
เขายังยังสั่งพักอยู่ครับ
แอดแอดมีคนรับเลี้ยงดูหรือยังครับเนี่ย
อ๋อไม่ครับ <laughs> เลยต้องมาเนี่ยครับเข้าครัวใส่ว่าทำให้เขาแล้วก็ตัวเองกินด้วยครับ
<laughs> อ๋อครับแอด
ฝากท้องครับมาฝากท้องที่สำนัก
ฝากท้องไว้ที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ครับผม อ่าน้ำมันร้อนหรือยังเราลองทดสอบก่อนนะครับสักดอกหนึ่ง อ่าโอเคครับเราก็ใส่ไปเลยนะครับ
พอได้นะครับอ่า
เน้นนะครับต้องน้ำมันร้อนนะครับไม่งั้นมันจะอมน้ำมันนะครับเห็ดหอมจะดูดน้ำมันกลับเข้าไปทันที
อืม แล้วไฟไฟนี่เรา
เราต้องไฟแรงครับ
ไฟแรงนะครับ
แต่ถ้าแรงมากจนเริ่มมีควันขึ้นหรือสีเริ่มเปลี่ยนเราก็ต้องเบานิดนึงครับ คือมันก็อยู่ที่การเร่งไฟหรี่ไฟด้วย
อ๋อ คือจริงๆนี่มัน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 มีเทคนิคเยอะนะครับเนี่ย
ครับผม
แล้วผมผมได้ยินข่าวมาว่าแอดโอ๊ตตอนนี้เปิดมีห้องไลน์กลุ่มใช่ไหมครับสำหรับ อะไรนะเกี่ยวกับการ
อ๋อ ครับผมครับผม
ทำอาหารด้วยใช่ไหมครับแอด
ครับผมเพิ่งเพิ่งจะเปิดครับเพิ่งจะเปิดครับผม
อ๋อครับแอดอ๋อคืออันนี้อันนี้ทำอาหารอย่างเดียวหรือว่ามีนัยยะอย่างอื่นด้วยครับแอด
<laughs> ก็จะมีทำอาหารด้วยแล้วก็ลงเลขด้วยครับวางเลขครับผม
อ๋อวางเลขให้อ๋อ
ทั่วๆไปครับเผื่อสมาชิกจะเอาเลขที่เราลงไว้ไปเสี่ยงโชคดูครับ
ก็คือหมายถึงเอาเอาเอาแบบประมาณว่าอิ่มหมีพีมันแล้วก็มีโชคมีลาภกันด้วย
<laughs> ครับผม ครับผมก็ธรรมดาครับเลขมีเข้ามีหลุดครับแต่เรื่องกินนี่กินแล้วอิ่มตลอดครับรับรองเมนูนี่ทำเราจะเปลี่ยนเรื่อยๆครับเมนูไม่ซ้ำเปลี่ยนเมนูเหมือนกับเปลี่ยนเลขเลยครับ
อ๋อ
ทุกวันครับ
เปลี่ยนทุกวันใช่ไหมครับ
ครับผม อันนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วครับแต่เดี๋ยวเราต้องรออีกสักพักหนึ่งครับ
อ่านี่ขนาดเริ่มเหลืองนี่กลิ่นมันยังออกเลยนะครับเนี่ย อืม
ปกติเราก็จะใส่แค่สิบสองดอกนะครับหรือไม่ก็สิบดอกสำหรับเมนูที่ว่าเราทำลงจานนะครับ แต่นี่ที่ว่าเราใช้เยอะหน่อยเพราะว่า ซื้อมาแล้วถ้าเก็บไว้มันก็จะเสียสองก็คือนักชิมเราเยอะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่คนเดียวเลยสองคน
ไม่
เราก็เลยต้องทำเยอะหน่อยครับ
นี่น่าน่าสงสารไหมครับนี่ขนาดนักชิมเยอะนะครับเนี่ยยังมีเห็ดมาแค่นี้นะครับเนี่ย
นักชิมก็จะเยอะหน่อยครับ มันก็เลยจะดูเยอะหน่อย ครับโอเคครับ
ขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ ให้มันสะเด็ดน้ำมันนิดนึง ใส่ไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็จะทำการ เดี๋ยวเรารอให้มันสักพักหนึ่ง โอเคครับ เราเรามา ลงจานเลยครับ แล้วเดี๋ยวพอลงจานเสร็จเราค่อยทำผักเครื่องเคียง
อื
ระหว่างที่มันร้อนๆอยู่เนี่ยแหละครับมันจะทำให้ซีอิ๊วที่เราจะทำการเคลือบเนี่ยมันจะเคลือบง่ายขึ้นถ้ามันเย็นแล้วมันจะลำบาก
ม
เราต้องรีบทำครับ
อ่า
มันคล้ายๆกับเวลาเรา จิบแอลกอฮอล์ครับกินแข่งกับน้ำแข็ง
<laughs>
แข่งกับน้ำแข็งนิดนึง
อ๋อเดี๋ยวไม่งั้นน้ำแข็งละลายแล้วมันจะจืดใช่ไหมครับ
เดี๋ยวน้ำแข็งละลายหมด ใช่ครับแล้วอันนี้เราก็ต้องรีบเหมือนกันครับต้องแข่งกับเวลานิดนึง แล้วก็นี่นะครับอันนี้เป็นคิกแมน ครับ แล้วก็ ใส่กันโชว์ๆเลยครับเนี่ยครับจัดจัดโชว์เลยครับ
อืม
เสร็จแล้วเราก็ยังไม่ต้องเปิดไฟนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้แล้วเราก็ใส่พริกไทยนะครับ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลนะครับ ครับแล้วเราก็เติมน้ำนิดนึงคลุกคลิกคลุกคลิกครับ นี่มันก็จะเก้ๆกังๆหน่อยนะครับเพราะว่าพอดีมันไม่เหมือนในครัวนะครับ แต่อย่างว่าเราได้หมดครับ เราได้หมดทุกที่ครับได้หมดถ้าสดชื่น
อ๋อพอใส่ส่วนผสมเสร็จแล้วเราเปิดไฟ
ครับผมเร่งครับแล้วเคี่ยวนิดนึง
นะครับ
หลายท่านก็อาจจะบอกเออ เวลาชิมนี่ผมใช้มือเลยครับเวลานั่นปุ๊บ
อืมอื
อืม
ม
เปลี่ยนนิ้วแล้วนะครับ
อืมอืม
แล้วบางคนจะบอกว่าเอ้ยนิ้วนี้จิ้มไปแล้วเอาไปจิ้มอีกไม่ใช่ครับสองนิ้ว
สองนิ้วอ๋อสู้ตายครับโอเค
สู้ตาย
มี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 ทุกมีทุกเม็ดครับเนี่ยมีทุกเม็ด
แล้วเรานี่เลยครับ ใช่แล้วครับ อ่า เปิดไฟแรงนะครับ
อันนี้อันนี้สะบัดแรงไม่ได้นะครับเพราะว่ากระทะเล็ก
ครับสะบัดแรงหลุดครับหลุดออกนอกวงโคจรเลยครับ
<laughs>
โอเคครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดเรา เสิร์ฟลูกค้าเราก็จะอยู่แค่นี้นะครับประมาณแค่นี้
อื
แต่นี่คือ
ม
นักชิมเราเยอะครับวันนี้นักชิมเราเยอะ เราก็เลยจะใส่หมดเลย
หอมมากเลยครับ
ลองลองสักดอกไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็ออกไปทำการ
เดี๋ยวเราแป๊บนึงครับ
ชิมนะครับชิมอาหาร และนี่ขั้นตอนต่อไปเราทำอะไรครับเนี่ย
ครับเดี๋ยวเรามาจัดผักกินแก้มกันนะครับ เราก็จะเอาคะน้านี่แหละครับ มากินแก้มนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ใส่เป็ดด้วยครับเป็ด
อ๋อเป็ด
ครับเป็ด
โอ้โห อันนี้นี่นี่นี่อาหารบ้านๆนะครับผมบอกก่อนว่าบ้านๆนะครับแต่ว่ามีเป็ดด้วย
ครับผมเราใส่เป็ดไปนิดนึง ครับแล้วเดี๋ยวเรามาผัดนะครับ อันนี้ผัดเราก็ไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะครับเราใส่แค่น้ำมันอย่างเดียวครับ เราเบาไฟนิดนึงนะครับ ไม่ใช่เทคนิคนะครับอันนี้แต่มันจะไหม้
อ๋อมันจะไหม้
อันนี้ไม่ใช่เทคนิคครับอันนี้จะไหม้
ผมผมผมเข้าใจนึกว่ายกกระทะขึ้นนี่เป็นเทคนิคเทคนิคอะไรแบบนี้
มันจะไหม้ครับมันจะไหม้เดี๋ยวเติมน้ำอีกนิดครับ เดี๋ยวเราก็ผัดสักพักนะครับจนกว่าเป็ดมันจะสุกนะครับ เป็ดเราค่อนข้างจะสุกยากนิดนึง
หลายท่านงงนะครับเป็ดคืออะไรนะครับเป็ดเป็ดนี่คือตัวนี้ครับเป็ดเห็นไหมครับตัวส้มๆเหลืองๆนะครับ
ครับมันก็จะสุกยากนิดนึงครับ
จะสุกยากนิดนึงครับเป็ดตัวนี้
อ่าคราวนี้เราก็เอาออกนะครับเอามาเรียงลงจานนะครับ
อ่าโอเคครับ
อันนี้เป็นผักที่ว่ากินแก้มนะครับ เห็ดหอมจะมีรสชาติเค็ม แล้วก็หวาน แล้วก็จะนุ่มๆหนึบๆนะครับส่วนคะน้านี่เราก็เอามากินแก้มคะน้านี่จะผัดน้ำมันแล้วจืดๆหน่อย
มันจะเป็นกรุบๆไหมครับเนี่ย
ครับผม ถ้าปกตินี่ผมอยู่ที่ร้านผมใช้มือเลยนะครับเนี่ย
อืมโอ้โห
ผมล้อเล่นครับผมล้อเล่นร้อนขนาดนี้คงไม่ไหวแล้วครับ
แหม <laughs> ผมว่าถ้าเกิดถ้าเกิดใช้มือเนี่ยเราจะเปลี่ยนแล้วครับเราเราจะเปลี่ยนจากกระทะทองเป็นมือทองแล้ว
อ่า ตอนนี้เราก็มาเอาเป็ดลงครับเป็ด
ครับ ท่านท่านผู้ชาย ท่านผู้ชมนะครับงงนะครับเป็ดคืออะไรเนี่ยครับเป็ดเป็ดมันคือตัวนี้ครับเป็ด
เอาเป็ดลงครับเป็ดเป็ด
เป็ดคือตัวนี้ครับ
เอาไม่ค่อยอยากจะลงครับดื้อครับเป็ด เป็ดดื้อ ปีกหักแล้วครับเป็ด
อ๋อเป็ดปีกหัก อ่ะไม่เป็นไรครับเกินเกินมาตัวหนึ่ง
โอเคครับมันก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ
อ๋อเนี่ยครับ
มีเห็ดหอมด้วยมีเป็ดด้วยมีคะน้าด้วยก็เป็นอาหารมังสวิรัติได้นะครับ
อ่ามังสวิรัติได้เลยนะครับเนี่ย
ครับผม ครับก็พบกันเหมือนเดิมนะครับหลังจากเราทำกับข้าวเสร็จแล้วเราก็จะมาดูตัวเลขกันครับเลขประจำวันวันนี้นะครับ เจ็ด เก้า สอง สาม สี่เอาไปจับวินเอานะครับเหมือนเดิมครับ ล่างบนกลับด้วยครับ เป็นค่ากับข้าวครับที่จะซื้ออุปกรณ์มาทำพรุ่งนี้
อาจารย์บอลครับขอค่ากับข้าวด้วยนะครับอาจารย์
<laughs> โอเคครับ
โอเคครับขอบคุณมากเลยครับอาจารย์บอลครับสวัสดีครับ
<laughs> โอเคครับผม ครับ